ดีสบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะ มื้อนี้จะพาเพื่อนๆ มากินปลาเผาเด้อทุกคนเอ้ย นี่ ซื้อมาจากตลาดทุกคน 160 ทุกคน ยังฮ้อนๆ อยู่เลยนี่ ตัวบักใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ ข้อยก็สิเอาจาก เบิ่งแน่ จับยังบ่นะทุกคน หนักแฮงเลยทุกคน บ่ฮู้ว่าหนักปลาหรือว่าหนักอันขี้เหงื่อ หรือว่าหนักอันไส้ข้างในอะเนาะ ใหญ่แฮงพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ใหญ่ บ่ต่ำกว่าเป็นกิโลพุ้นได้ทุกคน เอ้า อยากฮู้ไปชั่งน้ำหนักดูเด้ <laughs> บ่ชั่งดอก เว้าไปจั่งซั่นล่ะ เขาก็สิมีนี่แหละพี่น้อง เขาก็สิมีน้ำจิ้มเนาะ นี่มีน้ำจิ้มมาให้ทุกคน น่าสิเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มถั่วเนาะทุกคน นี่ โอ้ย ปลาบ่มีหาง ปลาหางหายพี่น้อง อ๋อ หางมันอยู่นี่ หลุดก็บ่เป็นหยัง นี่ก็สิมีตัวนี้นำ นี่ เขาก็ได้ นี่ น้ำจิ้มนี่ได้มาสี่ถุงเลยทุกคน <coughs> ว้าย แห้งอีกแล้ว ที่ได้สี่ถุงนี่บ่แม่นหยัง ปกติเขาสิให้แค่อย่างละสองเองเนาะ พอดีไปซื้อตอนสิว่าเขาสิเก็บฮ้านแล้วทุกคน เขาย้านน้ำจิ้มเหลือหลาย ย้านแบบผู้อื่นก็ใช้บ่ได้ซี้นะ ลูกค้าเพิ่นก็ แม่ค้าเพิ่นก็เข้าใจพูดเนาะ ย้านผู้อื่นแบบ มันบ่เบิดมื้อต่อมื้อเพิ่นก็ต้องถิ่ม เพราะว่าย้านมันบูดทุกคน แล้วสิเสียลูกค้าไปกว่านี้เนาะ แล้วเพิ่นก็สิให้ผักมานำทุกคนนี่ ให้ผักมาเนาะ แล้วก็ โอ้ย ขนมจีนก็ ป๊าบ พี่น้อง ขนมจีนบ่ต้องให้ก็ได้เด้อแม่ค้าเอ้ยนี่ <coughs> บ่ต้องให้ก็ได้เนี่ย หาลวกเส้นเอาก็ได้นี่เนาะ เพิ่นก็ให้ผู้ที่มันนั่นแหละทุกคนเนาะ สมราคานี่แหละ ช่วงนี้ค่ะ ของมันก็แบบ เขาก็ได้กำไรบ่หลายเนาะ ก็บ่ว่าเพิ่นดอก เพิ่นให้ส่ำนี้ก็กินพี่น้อง แต่ว่าบางทีอาจสิบ่ได้กินซ้ำ สิกินแต่ปลา พอเจอเด้อปลา นี่ปลานิลโตบักใหญ่เลยทุกคนเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิกินรับประทานด้วยปลานิลนี่แหละทุกคน เดี๋ยวข้อยสิไปล้างผักถั่วมาแกล้มอีกหน่อยหนึ่ง ผักก็ถือว่ายังน้อยอยู่เด้อทุกคนนะ ช่วงนี้หน้าฝนผักก็แพงนะทุกคน ก็ธรรมดาเนาะ ก็เพิ่นให้เฮาหลายนี่ เพิ่นสิเอากำไรมาแต่ไสเนี่ยเนาะ เฮาก็ต้องนึกถึงเพิ่นแหน่ เฮาแหน่เนาะ เพิ่นว่า พอเพิ่นอยู่ได้ เพิ่นได้กำไรเพิ่นก็อยู่ได้ ไอ้คนกินก็อยู่ได้ เอาก็แบ่งกันไปทุกคนนะ เดี๋ยวสิไปถ่ายตอนที่กินแป๊บหนึ่งนะทุกคน อาจสิบ่ถ่ายให้กินแบบจนเบิดโตได้ เพราะว่าถ้าถ่ายพี่น้องกินข้อยสิเกรงนะ เกรงใจ ปกติข้อยสิกินก้างมันหนังมัน ข้อยบัดกินสุภาพหลายนะ อ่ะ ไปเบิ่งตอนที่ว่าเขาจะกินแกะเนื้อปลากันเลยทุกคน อีกรอบหนึ่งเนาะ เพื่อนตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ ปกตินะเพิ่นย่างเพิ่นจะต้องเอามีดแหกตรงนี้ก่อน เวลาเฮามาแกะกินเฮาก็รื้อขึ้นมาเลยว่าสิทุกคน อันนี้ก็เพิ่นบ่ได้แหกเนาะ เพิ่นนั่นเลย มันก็สิติดกันว่าสิ หนังมันสิไปติดกันกับอันเนื้อเนาะ ตัวใหญ่แฮงทุกคนปกติเพิ่นขายอยู่180 บาท ต่อไปต่อมาเพิ่นก็จะขายเนาะเหลืออยู่สองตัวนะเพิ่นก็เลยลดให้เนาะ เลยเขาก็สิพากันมากินมื้อนี้ มาลูกมากินข้าวมา น้ำจิ้มแจ่วก็จะมี อันนี้น่าจะเป็น น้ำจิ้มแจ่วกระเทียมหรือว่าอันถั่วนั่นเองนะพี่น้องน่าจะเป็นจังซั่นอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด เอา ดูเนื้อหลายๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้แม่น้องไอติมขอตัวไปกินปลาก่อนนะทุกคน ขอกินปลาก่อนกินแซ่บๆก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี